ครับ แถวแรกผมก็เรียง แบบที่ว่าตัดบ่คือจากคราวก่อน คราวก่อนนี่ผมเรียงขวาง ขวางจั่งซี้เลยมา มันก็เลยหมด บัดทีนี้มาเฮ็ด คือผมไปตัดใหม่นะครับ ประมาณเกือบเมตรหนึ่ง แล้วก็ทางใต้ผมก็เอาไม้นะ ไม้รองพื้นนำ รองพื้นอีกทีหนึ่ง เพราะว่าสิให้ไฟมันลามมา อันนี้ก็ลองเบิ่งว่ามันสิลามมาบ่ แต่ว่าหลุมก็ขนาดเท่าเดิมครับ ว่าสิเอาซุมนั่นเรียงไว้แล้ว สิเอาลง แต่ว่าก็มันสั้นแม่นบ่ครับ มันสั้นแล้วทีนี้ผมก็สิตัดต่อให้มันยาวมาอีก นี่ ต่อมา ตัดท่อน ท่อน ท่อน เอาลงก่อน แล้วก็วัดเบิ่ง นี่ครับ ตัวน้อยๆนี่ ว่าสิเอาซุมนี้ลงก่อน ซุมที่ไหม้บ่หมด จากนั้นก็สิเอาไม้บักขามตัวนี้ลง จักสิลงหมดบ่บุนี่ เบิ่งทรงนี่คือสิบ่หมด แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวสิเอาลงซุมใหญ่ก่อน แล้วก็ตามด้วยไม้บักม่วงทางพู้นล่ะ จากนั้นทางท้าย ทางท้ายผมก็บ่ได้เอาไม้ฮองครับ เพราะว่าสิเอาซุมบักขาม ที่ว่าแบ่งกับผู้อื่นลง นี่ ก็สิเอาท่อนน้อยนั่นล่ะ ท่อนน้อย แยกไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวสิตัดว่ามันงอๆ มันงอ มันลงบ่ซื่อกัน ก็เลยว่าสิตัด นี่ มันงอๆครับ ตัดเอาลง แล้วก็จงไล่จากน้อยไปขนาดส่ำใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อย แล้วก็ไล่ลงไป ตัวใหญ่นี่ผมก็ว่าสิไว้เทิงๆ สลับกันกับตัวต้นน้อย แล้วก็เอาไม้แซมๆเอา จักสิเป็นจั่งใดบุ แต่ก็แนวไม้มัน นึกจินตนาการบ่ออก แต่ก็ต่อจิกซอว์ไปได้อยู่ ค่อยๆไปครับ นี่ตั้งแต่เช้า อันนี้ก็เที่ยงแหละ ตั้งแต่ 7 โมง ได้ส่ำนี้นี่ เพราะว่ากว่าสิคิด กว่าสิต่อจิกซอว์ไม้แต่ละไม้ได้ก็ย่างวนหน้าวนหลังทั้งแดดพร้อมครับ นี่แดดกำลังลงอยู่นี่ ตอนเที่ยง บ่าย 2 แดดก็สิไปทางพุ้นล่ะ บ่าย 2 แต่ก็ยืนไปนำ คิดไปนำว่าสิเอาจั่งใดต่อ ย่างคิดยาสิเอาตัวใดลงก่อน ตัวใดลงหลัง ตัวใดตัด ตัวใดต้นน้อย ต้นใหญ่ ต้นยาว ก็ว่าสิให้มันสูงขึ้นมาจากขอบ หลายบ่บุ คือสิพ้นบ่หลายดอกครับ ส่ำ 30 เซนจากปากบ่อ ได้ก็คือบ่หมดดอกคือไม้ แต่ว่าพยายามสิเรียงให้มันได้แน่นที่สุดนะ เดี๋ยวผมไว้เท่านี้ก่อน คลิปตัวนี้นะครับ